สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วครับ กับช่องพังทองเงินช้างไทยครับ วันนี้พามาเล่นอีกแล้วครับ มาเล่นดินอีกแล้วครับ กับบรรยากาศ วันนี้ครับฝนตกมาโปรยๆครับ นี่ครับฝนตกมาโปรยๆครับ พาทองเงินมาเล่นดินอีกแล้วครับ ออก มา ออกกำลังกายด้วยครับ มาเดินเล่นข้างนอกด้วยครับ ดูครับความสุข น้องทองเงินครับ คันนะครับกลางคืนยุงเยอะครับ เริ่มถูใหญ่เลยครับ เล่นแล้วครับ ชอบมากครับ ดูครับ เก่งแล้วครับ นี่เริ่มเก่งแล้ว ชอบครับทองเงินชอบ นี่ครับ ชอบมากๆเลยถ้าได้เล่นอย่างนี้ครับ ทองเงินของเรา ขอฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ด้วยนะครับทาง YouTube นะครับ กดติดตามทาง YouTube นะครับช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับช่องพังทองเงินช้างไทยครับ ทาง YouTube นะครับ ตอนนี้ยอดซับของน้องยังน้อยมากนะครับเราเป็นช้างตกงานอยู่ ทั้งหมดเก้าเชือกนะครับอยู่ที่ภูเก็ตนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเราตกงานอยู่ที่นี่นะครับ เกือบสองปีแล้วนะครับ ตอนนี้ยอดซับของน้องยังน้อยครับ นี่ครับ ให้ดูแบบ ลีลาของน้องครับ ชอบมากครับถ้าได้เล่นอย่างนี้ครับทองเงิน ดูครับ ปีนไปไหนทองเงินจะปีนไปไหนดูครับ เนี่ยเล่นแล้วเริ่ม มั่วแล้วครับ ออกมาคลายเครียดแบบนี้จะมีความสุขมากครับน้องช้าง นานนานนาน ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เล่นแล้วก็ เริ่มมั่วแล้วครับ นู่นนู่นไถไปเรื่อยแล้วครับ ดูครับ โอ้ย <laughs> เล่นแล้ว ทองเงิน เล่นแล้วเริ่ม มั่วแล้วครับ ดูครับ ไปเรื่อยครับมาต้นไม้อีกแล้ว ไปแล้วครับ เวนเวนเวน ไปไหนน่ะปะ ไปแล้วครับ ปะ ไปแล้วครับแดงๆไปแล้วนู่นไปแล้วครับ ที่เก่าเวลาเดิมครับ คือ ไม้ไผ่ครับ ดูแดงแจ๊ดเลยครับ ตรงนี้วิวจะสวยงามมากๆครับตรงนี้ครับ แดงเลยครับเล่นมาเมื่อกี้ครับ นี่จะสูงมากครับตรงนี้ครับอืมมองไปข้างล่างครับ นู่นก็จะเป็นที่นอนกลางคืนครับนู่นครับเราจะเดินอ้อมมาครับ นี่ได้พามา คลายเครียดอีกวันครับ อยู่แต่กับที่ก็ไม่ดีครับน้องช้างครับจะหงุดหงิดเร็วครับ น้องจะมองเห็นวิวพระด้วยครับวันนี้ก็ฝนปะปลายลงมานิดหน่อยครับวันนี้ครับ อากาศทำท่าจะครึ้มครับ จะมองเห็นพระด้วยครับ นี่จะมองเห็น พระด้วยครับ สวยงามมากครับวิวสวยงามมากครับ ก็ขอฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพังทองเงินช้างไทยด้วยนะครับทาง YouTube นะครับ ตอนนี้ยอดซับของน้องยังน้อยมากครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับน้องตกงานอยู่ที่นี่ครับก็เกือบสองปีแล้วนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ขอฝากพ่อพ่อแม่แม่นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามทาง YouTube ด้วยนะครับ เราก็ตกงานมาเกือบสองปีแล้วนะครับเราอยู่ที่นี่นะครับ ก็หลายเชือกนะครับ มาอีกแล้วครับ สีทองครับ แดงแจ๊ดเลย มองเห็นพระด้วยครับพระใหญ่ครับ ไปแล้วครับ มาก็ไม่มานะครับเข้าไปอีกรอบ นี่จะเป็นต้นสตอครับนี่เป็นต้นสตอครับ ต้นสตอจะเป็นอย่างนี้ครับ ลูกสตอครับลูกสตอ แม่แม่ท่านใดครับอยากกินสตอก็ ทักมาได้ครับ นี่สตอก็มีนะครับ เห็นไหมครับ ผมจะเดินฝั่งนี้ครับนี่ลูกสตอครับ ไปแล้วครับทองกันนะครับ ไปแล้วนู่นไปอีกแล้ว ลุยเข้าไปแล้วครับ เป็นธรรมชาติครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามทาง YouTube ให้ด้วยนะครับ กับช่องพังทองเงินช้างไทยนะครับ เราก็ตกงานมา เกือบสองปีแล้วนะครับ ตกงานอยู่ที่นี่นะครับ เราก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ฝากช่องพังทองเงินช้างไทยด้วยนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับกับช่องพังทองเงินช้างไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องพังทองเงินนะครับ ทาง YouTube นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ